มาหลบไอลียักษ์ในสวนดอกไม้ <laughs> นี่ ครับ มีได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ไกลๆ หลบตรงนี้ได้อยู่ ไอ้ถุงข้าวโพด หลบตรงข้าวโพดนี้ได้อยู่ นี่ <laughs> ข้าวโพดไปอยู่สี่แปลง หลบนี้ได้ ครับ มันไม่เห็นเรา แต่เราก็แบบว่าเรารู้สึกแสบตามากเลยอะตอนนี้แบบว่า สีสันมัน อันนี้ขนาดว่ายังไม่เอาออกจากแปลงนะ ยังไม่ออกจากแปลงมันจะไม่เปล่งแสงแบบไฟ แต่ว่ามันก็จะว่ามีแสงวิบวับอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเอาออกจากแปลงมันก็จะแบบว่าให้แสงอะ ให้แสงรอบๆตัวมันมากกว่านี้ What the เฮ้ย อะไรวะ ทำไมป้อมเลเซอร์มันทำงาน <laughs> ความไป ไอ้ป้อมเลเซอร์มาทำงานเฉยเลย อ๋อ นี่ ไอ้ เห็นละ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวที่มันล่องหนนี่ มันเข้ามาในฐาน ได้ไงวะ มันเข้ามาไง เข้ามาไงวะ ก็แบบกะว่าจะเอาดอกไม้ออกจากแปลงนั้น แล้วก็เอามาติดรอบๆรอบๆนี่เลย ข้างบนด้วย ข้างบนมันก็ ขึ้นไปได้นะ เนี่ย มาติดเลย เนี่ย ข้างบนเนี่ย มันสามารถขึ้นไปแล้วก็เอาของไปวางไปข้างบนนั้นได้ ต้องใช้ไอ้เจ็ตแพ็ค บินเหาะขึ้นไป แล้วเอาดอกไม้ไปติดข้างบน นี่นะ เนี่ยข้างบนนี่นะ เอาเข้าจริงคือไม่อยากเอามันออกจากแปลงเลยอะ เพราะว่า เอาว่าอย่างนี้มันก็สวยดีเนี่ย เอาไว้แบบเนี้ย มันก็สวยดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันโตละ พืชมันโต เพราะว่าเราปลูก ก็ปลูกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็ต้องเอาออกจากแปลงเพื่อที่จะปลูกไอ้รอบถัดไปต่อ เราจะเอาไว้ปลูกไอ้ พวกที่ต้องใช้ไอ้ทำอาหารนะ ว่านี่มันก็แบบมันทำอาหารไม่ได้เนาะ